เออวันนี้นะครับ <coughs> โอ้พอดีไม่สบายนิดหน่อยนะครับ เอาวันนี้ผมจะมา สอนดาวน์โหลด จี ที เอ San นะครับ ผมไม่รู้ชื่อเต็มมันเหมือนกันนะครับ อ่าพิมพ์เลยครับเข้า google dot com ไม่ใช่ dot co dot th ก่อนนะครับ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อยครับ พิมพ์ก็เลยครับ G T A S เออไม่ใช่ S Z T นะครับ Enter ไปเลย แล้วเข้าตรงนี้นะครับ จี ที เอ Online Zone T มันให้เล่นออนไลน์นะครับ แต่เราเข้าไปเลย แล้วนี่ครับมันจะเป็นให้เล่นออนไลน์ <coughs> เราเข้ามาที่หน้าหลักนี่ครับ จากนั้นนะครับ เห็นดาวน์โหลดนี่ไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจแม่งอะไรทั้งสิ้น โอ้ นี่นะครับ มีสองอย่าง อันแรกคือโหลดธรรมดา อันแรก อันที่สองคือ <coughs> ออนไลน์นะครับ ผมจะเอา ดาวน์โหลดเกมธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ให้รอ เดี๋ยวสิครับเพ่ แชร์จริง นะครับเรากดไปเลยครับ <coughs> นะครับ มันให้ดาวน์โหลด การดาวน์โหลดของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ขอให้ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไป แบบอีกแบบนึงก็ได้ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับผม